ถือว่าดีเลยแหละเพราะว่าช้างใหญ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราหนุ่มหล่อพาตูลูนะคะ
กว่าจะฝึกได้แต่ละท่านะครับมันก็ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ
ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
แต่ตูลูของเรานี่ผ่านนะครับ
หล่อทั้งตูลูหล่อทั้งขวัญเมืองนะคะ <laughs> ชื่อช่องของเรานี่
ไปหลายท่าแล้ว
วันนี้อีกเช่นเคยกับนักเรียนตูลู แต่วันนี้พิเศษนะคะแมๆพิเศษตรงไหนนะคะ
ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเค่อยู่
วันนี้คุณครู
วันนี้จะลองเดินแบบกรอบๆดูนะครับ
จะเลื่อนขั้นนักเรียนของเรานะ ออกจากบ้านแบบ ไม่ใส่ปลอกขานะคะ แต่ว่าก็จะติดโซ่
แต่น่าจะไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับเพราะพอดี
ยาวแล้วก็ ใส่
ครูสอนนี่
ป้องกันงาเหมือนเดิม
มีงานนะครับ มีงานที่จะต้องไป
ครูสอนวันนี้จะไปร้านเสื้อตูลู
ก็เลยวันนี้ก็คงจะเอาแต่
อันนี้ก็เลย เดินแบบระยะสั้นนะคะแต่ว่าไม่ใส่ปลอกขาเนาะ
รอบหมู่บ้านนะครับ วันนี้รอบหมู่บ้านเมื่อวานนี้ไปถึงวัดวันก่อนที่ไปถึงสามแยกถนนใหญ่ นะครับ ก็ดูแล้ว ก็ยังมีเสียวนะครับ แต่ก็ เขาก็ยัง
แต่เราก็จะติดนะคะโซ่ยาวๆซึ่งโซ่นั้นเขาจะเรียกอะไรนั่นน่ะ
เหมือนกับว่า ถ้ามีคนไปด้วยก็เหมือนเป็นที่พึ่งเนาะ เขาก็
กระจับใช่ไหม
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าช้างใหญ่ทำได้ขนาดนี้ผมเชื่อ
เดี๋ยวป้องกันหำ
<laughs> กระจับกระจับ
ว่าถือว่าสุดยอดแล้ว
บรรดาควานช้างจะรู้จักนะคะกระจับ
แล้วนี่ที่ลืมไม่ได้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับนี่
ช้างนะคะ กระจับที่สำหรับใส่ขาช้าง
ทุนการศึกษานี่นะครับนี่ผมขอบคุณมากมายเลยถ้าไม่มี
โอ้โห วันนี้คุณครูวันนี้ไม่มีแอดมินหมูนะครับ
ทุกท่านช่วยนี่ทุนการศึกษาของมันคงจะไปไม่ได้หรอกเพราะว่า
แอดมินหมูไปโรงเรียนแล้ววันนี้
โน่นนะครับ
คุณครูก็พัฒนาตอนนี้ขอเสียงเริ่มขอเสียงมาแล้วเนาะ
ดูทางพ่อ ด้วยนะครับนี่
เสียงเริ่มแบบยาวๆมาแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มจะเก่งขึ้นทุกวันนะครับน้องจะรู้เนาะ เริ่มจะเก่งขึ้นทุกวัน
สายอ้อน สายอ้อน
เพราะว่าได้รับการ พัฒนา นะครับ แล้วก็การอยู่ร่วม
โอ้ คุณครูเราลาเลย
คนมันไม่ใช่ของง่าย
โอ้ วันนี้กินแบรนด์แล้วใช่ไหมคุณครู
เพราะว่ายิ่งช้างใหญ่ด้วยเนาะตัวลูก็อยู่แต่กับป่า
เดี๋ยวต้องไปหาแบรนด์ไว้บำรุงคุณครูนะทุกท่านคุณครูรู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่กับคนนี่ 3เดือนกว่านี่ทำได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็
ลาลอยไปทั่วตำ
สุดยอดแล้วนะครับไม่ใช่เข้าข้างตัวเองนะ
อันนี้ลาลอยไปทั้งตัวเลยคุณครูนะคะเพราะว่าขี่ตูลูไม่ใช่ธรรมดานะทุกท่านเนาะ
พูดความจริงให้สู่กันฟังเนาะ พูดความจริงให้ฟัง
ก็ เราเดินตามก็ยังว่าเหนื่อยแล้ว
เพราะว่าความจริงก็
คนขี่ด้านบนนะกับนักเรียนคอใหญ่ๆเนี่ย
มันก็ประจักษ์อยู่แล้วเนาะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าอะไรคืออะไร
ตอนขี่ไม่เท่าไหร่นะ โอ้หนุนอะไร
มา
ลุงโยนให้ปล่อย
โซ่ทำไมโยนไปไหมคุณครูลาลอยแล้ว
หักคะแนนไป1แต้ม
เนี่ยก็สำคัญนะคะ หมดกำลังตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงขึ้นตูลูไง
คะแนนไป1แต้มโซโซ่ไม่ผ่าน
คือ ต้องบังแบบ โอ้โห พยายามแบบเกร็งตัวเองเพื่อที่จะดันตัวเองขึ้นนะคะมันยากนะคะทุกท่าน
ก่อนที่จะสอบก็จะประมาณนี้แหละ
ซึ่งช้างก็ยังเกร็งยังใหม่เนาะ เนี่ยยังดีนะที่ตูลูแบบว่าเป็นกับการฝึกนะคะ ขึ้นลง
ว่า
บางเชือกนี่ต้องจ้างครูฝึกมาช่วยฝึกนะคะ
แม่เราแรกๆเราก็ไม่อะไรไม่เป็นงานไม่เป็นอะไรเลย
แต่อันนี้คือถือว่า
โดยเฉพาะภาษาเป็น
ตูลูแบบเป็นงานนะคะ ยกขาให้ขึ้นแต่ว่า
แต่ตอนนี้ก็
ก็ยังไม่รู้เทคนิคว่าเขาเหยียบตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ถือว่าโอเคแหละ
ก็เลยต้องใช้พละกำลังตัวเอง
ส่วนหนึ่งนะครับของภาษา
เพื่อที่จะเกร็งขึ้นนะคะ
เหมือนกับว่าเขาพอที่จะรับรู้นะครับ
เอ็นท้องนี่แข็งหมดเลยนะคะคุณครูของเรา นี่การโยนโซ่นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะทุกท่าน โยนไม่เป็นก็ยังว่านะคะ
เพราะว่ากลางวันนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับกลางวันนี้ก็ว่างนี่ก็มานั่ง คุยกับเขาอยู่ประจำเลย เพราะว่าอยากจะให้เขารู้ภาษา ทีละนิดทีละหน่อย
อุ้ย
นี่แหละครับถึงแบบว่าบางท่านก็บอกว่า
ครูตัวเตี้ย ครูตัวเล็กกับนักเรียนตัวใหญ่
ทำไมเห็น รางวัลตั้งเยอะแยะทำไมหมดไวจังไม่หมดได้ไงก็นั่งเฝ้าอยู่ทั้งวัน
ท้องกลางอ่ะ
ให้ตลอดนะครับให้ตลอด
ตอนนี้คุณครูนี่ค่ะ
ทีนี้พอเขาทำแล้วเขาก็ได้เหมือนกับว่าเรา
ที่สำคัญเอาโทรศัพท์เธอมาหน่อยฉันจะไว้ถ่ายคลิปสั้นเมื่อวานไม่ได้คลิปสั้นเลย
ก็ถือว่าโอเคเลยครับ
ขอเสียงหน่อยสิขอเสียงใหม่หน่อยสิ
ครับ ดูท้องนะครับดูท้อง
คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะขอเสียงนักเรียนให้ฟังนะคะทุกท่าน
ท้องนี่ตึงมาก
พัฒนาไปถึงโอ้คุณครูขาอ่อน
อันนี้การ
เอาคุณครูขอเสียงให
เข้าออกนะครับก็จะเป็นพี่เลี้ยงห่างๆนะครับให้
้ ผู้ชมฟังหน่อยคุณครู
ควานเขาเป็นผู้จับผู้
แต่คุณครูจะขอเสียงนะคะ
คือทุกอย่าง ควานจะเป็นผู้ดูแลเขาเนาะ
โอ้ กินหญ้าอยู่อะไร
เนี่ยไม่ แป๊บนึง
บังคับเขาเราก็ต้อง
เราอยากได้แค่นี้แหละช็อตเด็ด
ให้ความสำคัญอยู่ที่ควาน
อ้าว สุดรอครับก่อนทำงานครับก่อน
ๆนักเรียน ครับก่อน
ครับครับก่อนครับก่อนเร็วครับ ครับ
เสียงครับ
เสียงด้วยเสียงด้วยครับ เฮ้ยกำลังจาก ครับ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 ก่อนครับ
เสียงออกหน่อยเสียงยาวๆ
ครับ ครับครับครับก่อน ครับ
ไม่ออก
ครับยัง
ไม่ได้นะครับพยายามออกเสียง
ครับครับครับ ครับ
นี่หัดแบก
ครับก่อน
ไม่ได้
เอา
ครับ
ใช้อะไรเลยครับใ
เอาสู้สู้
ไม่ครับก่อนครับก่อนครับ
เก่งเก่งเก่งมากเห็นไหมเสียงมาแล้วนะครับ
ช้อาหารล้วนๆเลยครับใช้
เออ
เสียงแบบเอ๊ะยาวๆเลย
ของรางวัลล้วนๆหัดแบก
เก่งมากเลยค่ะ
ใช้ของรางวัลเลย
แต่คุณครูก็ต้องพยายามแบบ
คือถ้าเขาทำดีเราก็ให้
ถ้าเสียงไม่ได้เนี่ยก็คือ
ทำไม่ดีเราก็พักไว้นิดเดียวนะครับ
ไม่ให้รางวัลนะคะต้องเสียงต้องมานะถึงจะได้รางวัลนะคะ
นี่นะครับด้วยทุนการศึกษานะครับขอบคุณ
เก่งเก่งเก่งมากมากเล
ท่านขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ยเอา
คุณลุงมีวันนี้ก็เพราะนี่แหละครับ
แล้วก็ขึ้น ทรงเนี่ย <laughs> คุณครูก็ไม่รู้จะเหยียบตรงไหนนักเรียนก็เอ้ยเอ้ย เอาดันตูดดันตูด
เอา
ตูดคุณครู
เอา
เนี่ยค่ะช่วงนี้แหละที่มันเหนื่อยคุณครูเนี่ยเกร็งหน้าท้องหมดโอ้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 
เอ๊ะ เอา เออ เออเออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเนี่ยเอาใจช่วยคุณครูหน่อยนะคะทุกท่าน
โอ้ โอ้ตะคริวกินขา
ตะคริวกินขาเลย
โอ้
กันนั่นนั่นไม่นะ ก็คือมันจะ
ขาไอ้ทีนี้ขาเหียนเนาะ
ตะคริวกินขาเลยเพราะว่าเนี่ยเรายังไม่รู้เทคนิคว่าจะเหยียบตรงไหน
ตอนเราแล้วปะไหน
เอาละ
ขาของตูลูได้นะคะ คุณครูก็เลยต้องใช้พลังตัวเอง
ขาเหียนเนาะท่านไอ้นั่นไอ้ที่ ขวาทุกจับรอยแล้วนี่
ต่อรอเอ้ยต่อรอ
ระวังนะคุณผอ.ระวัง <laughs> เดี๋ยวว่าคุณครูรอบทำร้ายอีก
เอออีดิ เอา
<coughs> นักเรียนเก่งแล้วนะครับเสียงเริ่มหวานมาแล้วเสียงหวานเสียงอ้อนมาแล้ว
เจ็บเป๊ะ
ไม่ใช่เสียงเจ้าป่าคำรามนะอันนี้เสียงแบบหวานหวาน
ลึกก่อนลึกไว้ ลึกรอด
ตลอดอีก
อีกดิ ลึกรอดก็ กันอื่นไหม อ่ะเลย
ทีนี้ก็ให้คุณครูนะคะปลดโซ่นะคะ วันนี้นักเรียนเราจะออกเดินแบบ ไร้ปลอกขาเยอะ แต่ก็ยังมีโซ่ซึ่งมีเขาเรียกว่า กระจับ ช้างนะคะ ติดตัวด้วยมีสนับงาติดตัวด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
หมดแรง
หมดแรงคุณครูหมดแรง ไป โอ้ไปได้ไหมล่ะตายังไม่เสร็จยัง
นี่พาเดินชิวๆ
ไอ้ตามาก่อน
ไม่ไปไม่ไกลไปแวบๆ
ทางแคบ
วันนี้เราจะเดินไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเดินไม่ไกลเท่าไหร่
พาเดินแวบ
ตอนนี้ทางของเรา
ก็ อ้อหมู่บ้านนิดๆหน่อยๆ
กีดขวางจราจรอยู่ครับนุ่นมีรถมาซื้อ ของห้าง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ของธรรมดานะของห้างนะ
แบบตีเด้อ
เนาะ <laughs> ระวังเนื้อ
ครับก่อนครับก่อน
ครับนี่
เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่เสียง
เสียงใหญ่
มีสองเสียงนะครับ
คำราม
มีสองเสียงเสียงอะไรด้วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกับโอ้
เว้ยหลุดปาก
ออกแล้วตูลู
เออ
ไปตรงนี้บ่ตรงนี้บ่
ไปเรื่อยๆนะไปทางไหน
นู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเลย
ไป
อ้าว
ให้เป็นหวีเลยกล้ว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 ยก้ล้วยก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 ล้วยโอ้ให้เป็นหวีเอาไม่เป็นหวี
เตรียมตัวออกเดินทางได กล้วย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  ทำอะไรให้กล้วยกล้วย
เลย เราก็ดีๆเลยนะ
ใครย่างคลังกับยิง
คือโต๊ะไง ครับโต๊ะ
ต้องหัดหลบหัดหลบโต๊ะ
ว่าเนาะ
ผู้จัดการปล่อยห่วงแล้ว
โอ้ยจัดหนักจัดเต็ม
โอ้โหโอ้โหดูครับผอ.ของเรา โอ้เอว
ให้มาคุณเกิดเนี่ย
กันนะน้องจะมาละกันบุญได้7 นาทีแล้วปิดเลย
เจ็ดแล้ว วันนี้เดินแบบไม่มีปลอกขานะคะ นี่โอ้โอ้ ไปไม่เป็นบ่ตูลู
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นโอ้ใครโทรมาอีกปูนี่
ตาปัดเจ้าเด้อ
ใครโทรมากับช่างไป
เบอร์ปูนะ
เออใครโทรมากับช่างไป
เปียแล้วหนูปิดเงินบ่ปิดย่องบ่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดช่องของคุณปูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะติดตาม EP หน้ากันต่อนะคะสวัสดีค่ะ รับสายได้ไหมนี่ ฮัลโหลค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายบ่เนาะ
คุณย่าโอ้อยู่ค่ะคุณย่า
โอ้
ว่ายังไง
แม่ผ้าบ่ค่ะ
จ้า
อันบ่ว่าสิเว้ากับตาเพิ่นว่าอันส่งอันให้เพิ่นส่งหมายเลขบัญชีมาให้แม่เพราะว่าอันมื้อนั้นว่าสิบูชาไอ้ มวลสารน้ำตา
อ๋อเดี๋ยวจ้ากำลังเอาสร้างยางอยู่
โอ้ก็ย้อนเพิ่นบ่อ่าน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิบอกเพื่อนให้จ้า
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะค่ะ FC โทรมาที่จะบูชา ตะกรุดมวลสารของคุณปู่นะคะคุณปู่ไม่อ่านข้อความเขา โอ้ที่เขาโทรมาบูชาตะกรุดนะ อย่าลืมอ่านข้อความให้เขานะ กลัวป้ายเหรอตูลู คือไม่เคยเดินแบบไร้ปอกขาไงเดินแบบมีปอก
เวลาสู้คือสักเรา
ขา คือตอนออกก็คือ ใส่ปอกขาตลอด พี่ตูก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยแบบว่า ถนัดนะคะ
ของใครบ้างของพ่อตาก็ทำด้วยบ่พ่อตาก็ทำด้วยบ่
แต่ก็ทำหมดทุกคนบอตรงนั้น
พ่อริ้วก็ทำไม่ใช่บ่เนี่ย
อาลิวก็จะว่าเด้อ
ดูกำลังเป็นเด็กยังอยากได้นะ พอจะเอาอะไร เกียดอย่างเดียวนะ แต่ไม่
อ่อนแล้วบอยเดลพอพูดจุพอบอยเดลอะไรเลย
เปิดกูไงเว้ยนะ
ว่าต้องจะเครียด เจไอ เดินไปด้วยสะพายไปด้วยนะคะวันนี้คนที่หนักสุดก็คือคุณปู่นะคะวันนี้ ต้นกล้วยต้นกล้วยโอ้มีต้นกล้วยข้างทางกินไหมพี่ตู กินไหมต้นกล้วยนะ
จ้าคุณ
เอา ไม่เอา
จ้าบเลียจ้าเรียบแน่บ่เจียวดา ไอ้จ้าข้อมแง่
ไอ้จ่ามาคล้องงามเนาะมูนั่นเนี่ยดิ
จ้าตกจ้าว่าบัวเราจ้าบัว
เอาป้ายป้าย
เอ้ย
ป้ายป้ายนี่ตูลูป้าย กลัวอะไรที่แปลกๆก็เพื่อน <laughs> กลัวป้าย
ตัวอะไรของพี่เล็ก
กลัวของแปลกๆ กลัวป้ายมันผู้จัดการ พร้อมทำงาน วันนี้ก็จะรอบเล็กๆนะคะทุกท่านวันนี้จะไม่ไปไกลเท่าไหร่นะคะ เพราะวันนี้เรามีภารกิจว่าจะไปดู ร้านเสื้อตูลูครับ อ่ะสาธุเด้อปู่ตาอุดมเอ้ยปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ ตูลูได้วันนี้ มาเดินเช่นเคยเด้อมาสมภาษา คำคูณคำคูณ เป็นเด็กดีเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ มีดำโอ้มีดำผิดทาง โอ้น่าทีมงานไปเลยครับพี่ตู้ คนเก่งคนเก่ง โอ้ยมะยมไหม ไม่มีใบเลยมีแต่ลูก ดอกมะริแน่ หัวหอม สาธุเด้อทำเท่าเอ้ยสมสากันเจ้าหน่อยไง ทุตะต่ำต่ำเดินไปเรื่อยเรื่อยวันนี้เดินไปบ้านตากับยายอีกแล้วค่ะ ตายายจะมีกล้วยสุกให้พี่ตูกินไหมวันนี้นี่ เฮ้ยกับบัตรตราจีไว้แล้วเนี่ยแล้ว กล้วยสักเดินเลยเนาะ ไปเรื่อยลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูขานะคะ นู่นผู้จัดการเราไปหาเรื่องเขาอีกแล้วนู่น ไปหาเรื่องไอ้โดโด้อีกแล้ว กับไอ้ซีโมก โอ้ย เกินได้ผู้จัดการเรานี่ เท่าไม่เท่าเอ้ย อบกรรมตุดประกรรม ตูลูมาอีกแล้ว ตูลูมาถึงบ้านตายายอีกแล้ว ฮะ ผู้จัดการเนาะ ไปเคลียร์ทางก่อนผู้จัดการไปเคลียร์ทางก่อน ไหนตา มีกล้วยไหมตาวันนี้น่ะ กล้วยตามีไหมวันนี้ กล้วยไม่มีเลยวันนี้กล้วยตาหมด
ตัดอ้อยให้มันกินวะ
นะ อ่ะปาริน
จะไปทางไหน
นี่แหละอ้อมบ้านนี่แหละ
ตู้เจ้า จะมางาน
อ่ะ
อาหารฝรั่งเศส
<laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ